มบรรยากาศ E saan บ้านเฮามื้อนี้มาเบิ่งไม่ใหญ่ <laughs> ไม่ใหญ่หิวน้ำ <laughs> บรรยากาศซื้อขายงัวครับมื้อนี้ตัวละหกหมื่นเป็นจังไดผมพาไปเบิ่งนี่แหละครับนายห้อยเพิ่นก็ย่างนี่แหละมีแต่นายห้อยเหยียบงัวเหยียบเพิ่นน่ะนี่แหละครับ บักเทิกไงเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ
ปานบรรณาจารย์เด้อ
สุดยอดเลย
ตอนแรกเขาว่าบ่ขายบ่
เอาเออเออเออ
ว่า
หลักฐานได้เลยครับ
เอ้ย
หลักฐาน
เออหลักฐาน
ห้าสิบแปดบ่
ง่าย
อืมอืมอืมแม่นบ่สาย
แม่นอยู่
โอ้บรรยากาศ
ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ยกใส่หัวก่อน
เอานับ
มาขอลูกมาขอลูกไส้เล่าได้เลย
เอ
ค้ำแน่ค้ำแน่
อครับผม อันนี้กับผู้เพิ่นมาซื้อ
ค้ำหยังค้ำหยัง
กำ
คูณ
ค้ำคูณมาบาดนี่นี่แล้วก็ได้ห้องใส่เท่าหนึ่ง
ให้คำพูดเนี่ยขายได้
เพิ่นว่า
คูณ
ไปหนา
ค้ำหน้าคูณหลังว่าซั่น
เอามาให้เพื่อนบาทให้เพื่อนย่อ
คูณหลัง
เออไทยเป็นมีหลักฐานเรียบร้อยแล้วเนาะ
สิมาคูณหยังหลังก็คูณทั้งหน้าตัวขายไปหลังไว้ห้อง
อันนี้ก็คูณคือกันล่ะอันมันได้มานี่
ให้ได้กำไรหลายๆด้วย
เอ
ให้ได้กำไร
อมา
เอาไปตลาด
หลาย
ซื้องัวน้ำใหญ่ซีด
มื้ออื่นบ่
มืออื่นจังเสียวไปบ่ไปแหละ
อ่างัวเถิกใหญ่เล่าบาดนี่
เอาไปโซ่อยู่ดอก
ก็ให้ค้ำให้คูณเด้
เอาไปตลาดบ้านเลยตลาด
อบ่ให้ได้น้อยก็ให้ได้หลายเด้
สีนางนี่มืออื่นมัน
เสียนาง
อกำไรมันเด้อ
มาห่วงเสียนางงาม
อ่า
ๆได้หลาย
เออ
สาธุ
หมู่บ้านมือ
เนาะพ่อใหญ่
เออ
ก้อนหนึ่งหมู่บ้านเขาไปแก้ไม่ได้มันโพ่งสิบ
โอ้ไปขันไปซื้อก็บอกจังซี่พ่อใหญ่
เออบ้านเท่านึงมาเพิ่นก็ยกสิล่ะ
อยู่ตลาดถือกว่าลำบานเด้งัวน่ะ
ค้ำหน้าคูณหลังยาวสิมาคูณหยังหลังขายไปก็คูณหน้าตัวแต่เราตื่น
บ่แล้วก็ยกคอก สามแสนหาเขาห้อง
ออกเลยเราอะ
ร้อยสองแสนเก่าเอง
เออ บ่ต้องคูณหนาเนาะบ่ได้คูณหลังเนาะใหญ่โอ
เออ มั้นต้องคูณทั้งหน้าตัวว่า
ครับ
นี่เด้ลูกพี่
เออ
ๆหลัง
แต่ได้
อ่ะ
ก็คูณคือ
ดี
โอ้ยมาสิพ่อ
กันล่ะ
อืม
อีกสิบบาท
อีกสิบบาทติ
เอาขวดน้อยนั่น
บ่
ปวดหน่อยมาสิพ่อ
เอาเป็นไง
หยอด
ดีใจบ่
ปวดหูไปได้เลยนี่
ใจหลาย
ดีตัวเราซื้อหมื่นหกนึงเว้ย
โอ้ย
โอ้ยจักจักปีล่ะกันกิน
เออ
มีเงินเศร้าป่ะ
ไปเอาหนองมาเนี่ยขวดเนี่ย
จักปีเลยมีไงงัวตัวนี้
ห้าสิบบาทยกใช่ไหม
มาอีก
ยกใส่
บ่มีมีมีน้ำเหล้า
เสียอีก ผู้ไปซื้อเสีย
ไม่ใหญ่
ใส่เย็น
อีก
เงินสิบเงินเศร้า
โอ้ก็กินน้ำพุยไปตัวกินน้ำเพิ่นผู้ใดเงินพี่น่ะโอ้
น่า
เงินนี่
ลูกหลานเพิ่นเป็นพยาน
บาท
เอาไปให้ได้หน่อยซื้อขนมน้ำแม่ผู้เด็กน้อยบักหลาย
เด้อหันเนาะ
ห้า
หลานน่ะ
เอาไปเบิดนั่นละแม่
สิบบาทนะไปรัด
บ่บ่สิได้ไปทางอื่นอยู่
บ่เอ็มร้อยเอ็มร้อย
เออนั่นน่ะ
เงินห้าหมื่นหกหมื่นหนึ่งเนาะโอ
เออ้
เอาเอ็มร้อยมาสองขวด
ย
บ่อึดแนวไป
เด้อ
อืม
นี่อึกกระทึก
พี่พ่อ เอ็มร้อยมาสองขวดเด้อ
พวกนี้ปลอดสารพิษเด้
บ่กินเหล้ากินเบียร์ได้อนี่
ก็เดียวเอาเงินหาสิบหรือมา
บ่ได้กินคนละครึ่ง
เอามาอีกสิบบาทแม่
เอาเงินห้าสิบนั่น
เอาเงินเศร้ามา
อืม
ซื้อ
นี่แหละครับงวด
ใส่มันเป็นได้เด้อเงิน
โอ้ยใหญ่คักเลยงวดตัวนี้
บ่ขอหลายดอกซุ่มนี่ขอแต่แค่กิน
โอ้ย
ซื้อให้เด็กน้อยบ่หรอกขนม
ว้าไปแล้วผมบัก
พอยายเสียได้หลายกับดีใจน้ำ
แม่แล้วมันล่ะ
ละ
บอยบอย
เหล้า
ยังมากละ
ซิดไปแล้วบ้านนี้บอยบ่เซิงละบ้านนี้
ยังมาพี่ฮัน
บักบอยสนามบินเนอะ
บอยซิดตัวนี้
เออบอยสนามบินเนอะ
ถ้าเอาของข่อยนะเซิง
สมได้สองร้อยกว่าตัว
มีไงซื้อไว้ยังนี่
บักโบ
โบ
โอ้คักลีว่ะ
สิไปอัดหัวหาต้นสองสามสอบจังเสียวกี่กิโล
มาพี่
เอาหัวหามาไปส่งให้เบียร์
ถ้าท้ายโลดบาทนี่ว่ากูบ่ขายผ่านกูย่านกูรู้กูสั่งกิโลว่าซั่น
คำนับว่าหารได้มันสิเจ็ดแปดร้อยโล
คัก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 งัวตัวนี้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเกินห้าร้อย
แต่ว่าคำบอกเวียนไม่เยอะมากเลย
บรรยากาศนี่แหละครับ E saan บ้านเฮา
ห้าร้อยเดี๋ยวนี้ห้าร้อยกว่า
มันมาซื้องัว
ห้าร้อย
ห้าร้อยงวดตัวนี้
ตัวนั้นแห้งไงครับไง พอซื้อมาอยู่ห้องประกัน
ครับ ไปออกไปหุ่นเด้อคุณหุ่นออกไปหุ่น
ถ้าท้ายกันประกันว่าเก้าขึ้นว่าสั่น
ชิงไปซื้อขนมครับชิงไปซื้อขนมชิงไปซื้อขนมมาให้นางเป็กกินน้ำ
ว่า
อายุนี่ว่าหรอก
สรพงษ์ได้บอก
เมื่อนั้นบักงานี่บ่ฟังหน้าฟังหลังเขาโทรไปเอากล้วยใหญ่ว่าสั่น ซื้อพงว่าสั่นพงใส่แล้วก็บักพงมันโคกตลาดพุ่นแล้วว่า
อยู่พวกตลาดบ่เออเพิ่นว่า
ลิ้วบ่พี่
แต่แท้อยู่วันนั้นพงกันนั่นฮี่
ให้เมียมันโทรกลับ
อย่าบ้องมันบอก
เออ ให้เมียมันโทรกลับหาบักพง บักโยมไอ้โยมมาพ่อยโยมมาหาว่า
หกหมื่นครับตัวนี้เป็นเงินสด
โทรให้เราเมียมันกล้วยใหญ่ว่าสั่น
จ่ายกันสดเห็นเห็นเลย
โอ้ยบอกน้องหน่อย
บรรยากาศทงไฮทงหน้าเนาะ
โอ้ยแต่เด็กโทรบักโยมก็ยังบ่ฮู้จักอยู่สิโทรไปหามันให้หยังว่าสั่นบักพงว่า
นี่แหละครับวิธีอีสาน
บ้านเมียฮอดเมียมันตัวกูไปเอาโค้งโคกตลาดหาสายลุ่มกูว่า
ชีวิตอีสานอีสานบ้านเฮา โอ้ยพะเยมามาเบิ่งเว้ยเงินหกหมื่นจ่ายสดๆ
เขาโทรมาตอนไหน โทรศัพท์มึงโทรไปโค้งบัดว่ามี โอ้ยความ
อันนี้กล้วยหรือหมด
พะเย
โอ้ยแม่
อันแดงๆนี่ยังลูกมันบ่
อันบ่
ซื้อมาใหม่บ่
อันเขาซื้อมาให้เลี้ยง
มันหูคักแล้วมันหูได้ยังนี่
อ๋อ
ว่าพ่อโลเขาอยู่เขาโทรมามีงัวถึงไงบ่บ่บ่
ไปคุณเด้อไปอยู่คุณเด้อ
มีงัวน้อยตัวหนึงว่าสั่นพ่อใหญ่ซิดก็ว่าเขาบ่ทันออกดอกว่าน้อยๆนึงอยู่หั่นว่าโอ้ยบ่ไปดอกงัวน้อยเขาว่า